รวมกันเป็นระดับ L กันแล้วหูยนี่มันอะไรวะเนี่ย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Food Fighter Clicker วิวัฒนาการของนักกินกันในตอนที่ 8 กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนะครับ เรียกได้ว่ากว่าจะข้ามไปที่อาหารชนิดใหม่นะครับผมค่อนข้างจะยากลำบากกันเลยทีเดียว เดี๋ยวสำหรับใน part นี้นะครับ เราจำเป็นต้องเปิดหาชุดให้ได้ ระดับที่ดีมากขึ้นกว่านี้อีก ไม่งั้นนะครับ การกินของเราไม่น่าจะง่ายกันอย่างแน่นอน ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาติในการเขมือบอาหารในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแนะนำวิธีการหาเพชรแบบง่ายๆ ในแต่ละวันกันก่อน กดที่รูปน็อตตรงนี้ จากนั้นก็ดูที่คูปองตรงนี้นะครับผม เขียนว่าคาเวียใช่ไหม เราก็กรอกไปที่ตรงนี้กันเลย เอาละเรียบร้อย กดรับไปเลย 1,000 เพชร ก็สำหรับใครที่อยากจะเติมเกมแบบง่ายๆนะครับผม พี่ก็ได้ทำคลิปรีวิวแอป AirPay นะครับสำหรับการเติมเกมแล้วก็ได้เงินคืนกันด้วย ใครที่ยังไม่ดูนะครับ ก็อย่าลืมไปดูนะ ลงคลิปเมื่อวานนี้ สามารถกดดูได้ที่มุมขวาบนนะครับผม หลังจากที่ได้เพชรมาแล้วตั้ง 5,000 เลยนะ เพราะว่าเราแอบไปเก็บอาหารแบบเกือบจะทุกชนิด กินไปแล้ว challenge 90 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ ช็อกโกพาย โดนัท แอปเปิล ช็อกโกแลตบาร์ มินิเบอร์เกอร์ เราก็เลยเก็บเพชรได้เยอะขนาดนี้นะครับผม เราจะมาเริ่มเปิดหาเสื้อผ้ากันเลย 500 ชึบดูสิ มาแล้วจ้า โอ้โห ระดับ R มาตัวหนึ่ง อีกทีหนึ่งฮือจะ โอ้โห เรื่อยๆเรื่อยๆ กล่องตอนนี้ level up กันแล้ว อย่า เหลือ 3,000 เพชร โอ้ย ระดับ R ขอทำการรวบรวมชิ้นส่วนกันก่อน โอ้โห ได้มาเป็น100ชิ้น มา ระดับ SS ก็ค่อนข้างจะเยอะพอใช้ได้ ระดับ R โอ้โห ได้เท่านี้ random box กันต่อจนเพชรหมดไปเลย อย่า โอ้โห ระดับ R มาอีก เยอะๆหน่อย ปื๊บไม่ได้ระดับ R เฮ้ย เสียดาย เอ้ย โอ้โห ระดับ RR มาแล้ว ดีสิแบบนี้ เอาละ ตอนนี้ก็ระดับ R ป๊าบ5ชิ้นเป็น RR รวมกันเป็นระดับ L กันแล้วหูย นี่มันอะไรวะเนี่ย ชุดของคนเถื่อน สุดยอดไปเลยนะตอนนี้ สำหรับในตอนนี้นะครับผม เราจะมาดูกันที่แซนด์วิชกันหน่อย มา ดูสิ งับ งับ งับโอ้โห ปากของเราก็เรียกได้ว่า เฮ้ย พื้นที่เหลือเฟือ ขาดแต่ว่าพลังกัดที่ยอดเยี่ยมนะครับผม พลังกัดยังไม่รุนแรง ต้องมาเปิดหาทรงผมเพิ่ม จัดเต็มกันเลย อย่า มาเลยเพื่อน บาบ โอ้โห ไม่มีระดับแบบดีๆกันเลยล่ะ เฮ้ยชับ ดีๆหน่อย เฮ้ย อาโอ้โห2ชิ้นแล้ว แล้วก็อีกทีหนึ่ง อย่าระดับ R มาก่อนโอ้โหเรียกได้ว่า RR 2 ชิ้นแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอลองรวมแบบว่าเยอะๆกันหน่อยดูสิเราจะได้ขนาดไหนกันเอ่ยปั๊บปั๊บปั๊บระดับ R เฮ้ยโอ้โหเสียดายได้ระดับ RR มา 3 ชิ้นเฮ้ยอีกนิดนึงก็จะได้ระดับ L กันแล้วไม่นานไม่นานก็สำหรับในตอนนี้เรามาเพิ่มพลังการกินนี่การกัดน่าจะกัดแรงขึ้นอยู่นะเราต้องมาดูกันว่าจะสามารถผ่าน challenge แซนด์วิชอันแน่นท้องอันนี้ไปได้หรือไม่เคี้ยวๆไปก่อนนี่ตอนนี้การเคี้ยวแบบ critical ค่อนข้างจะทำได้ดีเยี่ยมใช่นี่ขนาดว่าเรายังไม่ได้ทำการ buff นะเนี่ยเดี๋ยวขอทำการ buff แป๊บหนึ่งนะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ไหนดูสิเฮ้ยโอ้โหยอดเยี่ยมแซนด์วิชชิ้นนี้สามารถผ่านได้อย่างแน่นอน10 ชิ้นเดี๋ยวก่อนเคลียร์ท้องแป๊บหนึ่งปั๊บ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 เอาละ challenge กันเลยมาการกินของคนเถื่อนงับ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 ถ้าไม่ critical ก็ยังถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีนี่แต่ว่าตอนนี้โอ้โหอยากกระตุกสิเพื่อนชึบดูดน้ำครึ่งหลอดไปสิ6เคลียร์สุดยอดโอ้ยแม่การเก็บเพชรของเราคุ้มค่าเหลือเกินเฮ้ยเอ้ย เคี้ยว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 มาเคี้ยวแบบ critical หูดูกระเพาะของเราเฮ้ยยังเหลือแบบว่าครึ่งหนึ่งแถมยังไม่ได้ขี้สักก้อนมาแต่ว่าตดไปหน่อยเพื่อระบายความเครียด งับงับงับเอาละเรียบร้อยหมดปากเฮ้ยสุดยอดครับผมคูณ10ไปเลยเรียบร้อยปั๊บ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 โอ้โหเลเวลกระจายตอนนี้ขอทำการอัพพลังการกัดแบบเยอะๆอาหารชิ้นต่อไปน่าจะแบบว่าโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะบะหมี่เส้นดำที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบ ดูสิถึงเวลาในการซดกันอีกแล้ว อร่อยอร่อยมีรสชาติที่เข้มข้นไปด้วยซอสแล้วก็โอ้โหความหอมหวานของต้นหอมสดชื่นแน่นอนเฮ้ยดูสิตอนนี้งับงับงับหลายคำแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหการกัดต้องแบบว่าโคตรรุนแรงเอาเฮ้ยกดผิดปุ๊บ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 เคี้ยวให้หมดปากเรียกได้ว่าค่อนข้างจะแน่นท้องกันเลยทีเดียวเอาละสำหรับในตอนนี้เราจะมาทำการกินปลาทองเลิกกินบะหมี่ไปก่อนเพื่อนมากินเจ้าปลาทองตัวนี้เพื่อที่จะได้เก็บเงินให้ได้เยอะๆได้ครั้งละ17เหรียญโอ้โหจะเต็มท้องกันแล้วตดระบายปืดยิ่งเป็นด่านที่มีเลเวลสูงขึ้นปลาทองที่เราจะได้เจอก็จะมีความแบบว่าแน่นแน่นปากแน่นท้องมากขึ้นเต็มท้องขี้ครับผมโอ้โหอย่างกับไม่ใส่เสื้อผ้า <laughs> แม่โป๊ไปหมดเฮ้ยน่าเกลียดจริงๆแต่บอกเลยว่าถ้ากินหมดชิ้นนะครับเราจะต้องตกตะลึงกับเงินที่ได้อย่างแน่นอนโอ้โหกินแล้วๆงับงับงับกินได้แบบ infinity โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปทำการเก็บเพชรเพิ่มนะครับเพื่อเปิดหาทรงผมใหม่แป๊บหนึ่งนี่การกัดของเรายังไม่รุนแรงพอนะครับตอนนี้มาเขมือบเข้าไป ดูสิโอ้โห 2E ตอนนี้นะครับผมเพิ่มขนาดของกระเพาะ นิดหน่อย7เลเวลถึงเวลาในการถล่มร้านคุณลุงเดี๋ยวก่อนเราควรจะให้มันหมดปากก่อนนะเจอบะหมี่ดำที่สุดจะแน่นท้องแบบนี้เราคงจะผ่านไม่ได้ง่ายๆอย่างแน่นอนต้องมาเพิ่มการกินที่รวดเร็วว่องไวนะครับผมจะได้รู้กันว่าจะสามารถผ่านได้หรือไม่แต่ก่อนอื่นเราต้องการเพชรจากขาไก่กันก่อนมาเปลี่ยนมาเขมือบขาไก่โอ้โห พลังกัดที่แสนรุนแรงตอนแรกนะครับแทบจะกินอย่างลำบากนะครับผมแต่ตอนนี้ค่อนข้างสบายๆงับงับงับ เต็มปากเต็มคำเหลือที่ในปากค่อนข้างจะสบายๆชิวๆนะครับผมเป็นผลมาจากเสื้อผ้าที่เพิ่มสปิริตในการกินเอ้าเดี๋ยวก่อนเฮ้ย buff หมดโอ้โหแย่แล้วครับผมตอนนี้ต้องกินแบบหลายคำกันด้วย40 ชิ้นผ่านไปตอนนี้มาคุณลุงจะเริ่มโกรธเมื่อประมาณ70กว่าชิ้นเพราะฉะนั้นเราต้องทำเวลากันให้ดีเอาละ47 ชิ้นโอ้ยเต็มปากครับผมเคี้ยวรัวๆให้มันลงกระเพาะไปเลยเพื่อน30 กว่าวิไหวหรือเปล่านะเพื่อนปึ๊บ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 เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวโอ้โหความโกรธไม่น่าจะทันเพราะว่าพลัง buff หมดพอดีปะโถเอ้ยขอแก้ตัวใหม่ละกันตอนนี้ก็ทำการ buff มาแล้วเรียบร้อยนี่ผมเราก็ขอทำการแอบไปเก็บเพชรที่มาสะสมมาก่อนโอ้เยอะเหมือนกันฟรึบฟรึบจากนั้นก็นี่ผม challenge แซนด์วิชลืมรับไอ้นี่ไปเลยรางวัลประจำวันจึ๊บวันที่4ได้มาแล้ว664เพชรกลับมากินไก่ทอดเหมือนเดิมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะพอคุณลุงใกล้โกรธค่อยมาว่ากันเห็นเจ้านักกินคนนี้กินอย่างอร่อยอร่อยเราก็เริ่มจะหิวแล้วนะท้องร้องกันเลยตอนนี้แม่ยังไม่ได้กินข้าว <laughs> อยากจะกินไก่ทอดของเจ้านี่เหลือเกินแต่ก็ทำได้แค่มองนะสินะผ่านไป58ชิ้นตดออกก่อนเลย 20% เฮ้ยเริ่มจะโมโหกันแล้วตอนนี้อีกไม่กี่ชิ้นเพื่อนเอ้ยอีกชิ้นเดียวเย่เรียบร้อยโดนไล่ออกจากร้านอย่างสบายใจมา 1,600 เพชรเปิดหาทรงผมใหม่กันเถอะเฮ้ยจึ๊บลัวๆป๊าบระดับ R โอ้โหดีๆหน่อยเพื่อนระดับ RR เฮ้ยยอดเยี่ยมมาอีกทีนึงปึ๊บโอ้โหระดับ R ไม่เป็นไรครับผมเฮ้ยสามารถรวมเป็นระดับ RR ได้5ชิ้นคราวนี้นะครับได้ทรงผมใหม่กันแล้วกดดูกันเลยอย่าโอ้โหมัดจุกคนเถื่อนแม่อันนี้สิคนเถื่อนอย่างแท้จริงเดี๋ยวเราจะมาดูพลังกัดที่แสนจะรุนแรงกันนะครับผมก่อนอื่นอุ้ยกระดกน้ำหมดเลยตดออกก่อนปาดทุบอกอีกเล็กน้อยดูสิ โอ้โหเฮ้ยกินเร็วเกิน3คำหมด <laughs> อุ้ยเต็มปากเคี้ยวโอ้ยเคี้ยวเร็วไม่รู้จะพูดอะไรดีเกินคนไปแล้วเจ้านี่แม่ผลของการเก็บเพชรช่างยอดเยี่ยมเหลือเกินเดี๋ยวเราจะต้องผ่าน challenge บะหมี่ดำอันนี้ไปให้ได้นะเพื่อนท่าทางจะลำบากแน่นอนเอ้า buff หมดเอาละตอนนี้ก็ทำการ buff มาแล้วเรียบร้อย แล้วคราวต่อไปที่เราจะมาอัพควรจะเป็นโต๊ะนะครับผมที่ช่วยให้เราสามารถเก็บเงินได้ยอดเยี่ยมมากขึ้นนะครับเป็นระดับ R นี่ยังถือว่ากระจอกจริงๆอย่างน้อยต้องเป็นระดับ L อะไรแบบนี้นะเพื่อนสำหรับในตอนนี้ผ่าน challenge กันเลยโอ้โหถ้าผ่านได้นะครับผมจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากมาถือว่าผ่าน challenge 2 challenge ปึ๊บปึ๊บเต็มปากเคี้ยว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 มาดูดดูดดูดกินแรงมาก สุดยอดเพื่อนเอ้ยเอ้ยมาเคี้ยวโอ้ยเต็มท้องขี้ก่อนปาดปาด เป็นการระบายที่ยอดเยี่ยมที่สุดโอเคปึ๊ดปึ๊ดดื่มน้ำปื๊ดมาผ่านไป3ถ้วยแล้วก็เวลา19โอ้โหจะไหวหรือเปล่าเอ่ยฟึบฟึบฟึบเอ้ยเคี้ยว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 มาต่อเพื่อนได้ประมาณกี่ถ้วยเอ่ยโอ้โห7เคลียร์ ได้เท่านี้ fail ไปสิโอเคนะครับผมเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปทำการลองผ่านบุฟเฟ่อีกอย่างหนึ่งนี่เลยแซนด์วิชโอ้โห น่าจะผ่านยากน่าดูนะเพื่อนดูท่าทางว่าน่าจะไม่ผ่านยอมแพ้ดีกว่านะงั้นตอนนี้เราไปทำการเก็บเพชรสักนิดนึงกันเถอะภารกิจที่เราควรจะทำ choco cookie choco pie อะไรแบบนี้มาเลยคุกกี้100ชิ้นดูสิมาเยอะแยะโอ้ยเต็มโต๊ะนี่งับโอ้โหเรียกได้ว่าล้นทะลุหน้าจอกันไปเลยนะตอนนี้ค่อยๆกินนะเพื่อนมายังเหลือเวลาอีกเยอะถ้าในชีวิตจริงได้กินคุกกี้เยอะขนาดนี้ทุกๆคนจะดีใจไหมเอ่ยก็น่าจะดีใจแหละนะแต่ว่าควรจะค่อยๆกินไม่ใช่แบบกินทีเดียวหมด 50 ชิ้นผ่านไปเหลืออีกครึ่งทางนะเพื่อนเราจะผ่านตรงนี้สักประมาณ3 challenge เพื่อให้ได้500เพชรในการเปิดหาโต๊ะตัวใหม่นะครับผมบอกเลยว่าการได้เงินที่มากขึ้นก็เป็นอะไรที่จำเป็นในการอัพเหมือนกันเหลืออีก5ชิ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บดูดน้ำเรียบร้อยเป็นไงตอนนี้ก็รับไปเลย100เพชร ต่อไปก็จะเป็นช็อกโกพายที่เรากินไปแล้วจนแบบว่าเหลือแต่ challenge 100 ชิ้นถ้าทุกคนเห็นนะครับบอกเลยว่าต้องตกใจกันอย่างแน่นอนโอเคสำหรับตอนนี้ buff เราหมดแล้วขอเพิ่มเป็นกินเร็วแล้วกันเรียบร้อยแล้วก็ผ่าน challenge นี่เลยช็อกโกพายโอ้โห เต็มจอ <laughs> มา ค่อยๆเบียดค่อยๆดันเข้ามาเพื่อนอัดแน่นไปด้วยไส้ที่อร่อยอร่อยนะครับพร้อมกับช็อกโกแลตที่ด้านนอกเป็นอะไรที่หลายๆคนฝันคิดอยากจะกินเยอะขนาดนี้วันนี้นะครับมีใครกินช็อกโกพายแบบนี้ไหมเอ่ยพวกนี้น่าจะมีขายที่เซเว่นอยู่นะเหมือนจะเคยเห็นเหลืออีกไม่กี่ชิ้นกันแล้วมางับงับ90ชิ้นอีก3ชิ้นเพื่อนนั่นแหละ เรียบร้อยเก็บเพชรเพิ่มต่อไปก็โดนัท100ชิ้นโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแป้งที่กินยากกินเย็นนะครับ100ชิ้นอ้วนตายแน่นอน จำเจ้านักกินวันแรกได้ไหมเอ่ย ในตอนนี้นะครับ จะเรียกว่ามืออาชีพหรือว่าหลุดโลกไปแล้วก็ไม่รู้ มาแล้วจ้าโดนัท100 ชิ้น โอ้ยโอ้โหซ้อนกันแบบ <laughs> อัดแน่นสีชมพูเต็มโต๊ะกินแบบรวดเร็วว่องไวเลยเพื่อน 17 18 19 เอาละตอนนี้ก็อีก 4 ชิ้น งับงับงับเย่เรียบร้อยอุ้ยผ่าน challenge ไปได้แบบมากมายจริงๆ เดี๋ยวคราวหลังนะครับ ค่อยมากินแอปเปิลช็อกโกบาร์เบอร์เกอร์แล้วกันปึ๊บ500 กันแล้ว ไปเปิดหาโต๊ะใหม่กันเถอะ ขอให้ได้ระดับ L กันหน่อยเพื่อนเอ้ย จะได้ไหมเอ่ยปาบ โอ้โห ระดับ R อีกตัวหนึ่ง ทำไมถึงหายากแบบนี้กันนะ ควรจะเก็บเพชรเพิ่ม แล้วก็มาเปิดพวกโต๊ะกันแบบรัวๆไปเลย โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวในคราวหน้านะครับ เราจะมาทำการเก็บเพชรให้ได้เยอะๆ แล้วก็อัปเกรดโต๊ะของเราเพื่อที่จะได้มีเงินที่มากมายมากขึ้นกว่านี้ ใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ